สวัสดีค่ะกลับมาพบกับไอเช่นเคยนะคะ ไอนะคะที่ปรึกษาการขายโตโยต้านครธนสาขาบางบ่อค่ะ และคลิปนี้นะคะไอนะคะมีรถนะคะที่ตกแต่งนะคะ พร้อมส่งมอบให้กับลูกค้า รุ่นนี้นะคะเป็นกระบะตอนเดียวนะคะ สองจุดแปด โฟร์เทค นะคะ รุ่นนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาท เป็นสีเทาดำนะคะ แต่ถ้าออโต้ราคาจะอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นหกพัน บาท เป็นเกียร์ออโต้นะคะล่ะเดี๋ยวคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวไอซ์พานะคะมาชมนะคะว่าไอซ์นะคะมีการทำการตกแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะคะ เดี๋ยวไอซ์พารับชมกันเลยค่ะ เดี๋ยวเริ่มกันที่ด้านหน้า ด้านหน้าของรถคันนี้นะคะ ก็ได้มีการนะคะติดตั้งตัว กันแคลง จี อาร์ สีเงินนะคะ เพิ่มเติมเข้ามา เดี๋ยวจะบอกว่าสวยมากนะคะ ตัวกันแคลงอะค่ะมีให้เลือกนะคะสองสีสีเงินกับสีแดง ลูกค้าสามารถเลือกติดตั้งได้นะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูที่ด้านข้างกันบ้าง รถคันนี้ได้มีการเปลี่ยนล้อแม็กยาง เป็นตัวล้อแม็ก เลนโซ่รุ่นซูท สีดำนะคะ มาพร้อมกับยาง ดีเซนติ All Terrain อาร์ ที ตัวยาง อาร์ ที จะมีข้อดีตรงที่ว่าเราลุยได้ในทุกสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นทางลูกรังหรือว่าในเรื่องของการปีนเขานะคะ สบายๆค่ะ แล้วก็เหมาะต่อการบรรทุกด้วยสำหรับลูกค้าที่ กำลังมองหาในเรื่องของการใช้งานของรถคันนี้อยู่นะคะอ่าก็มีการติดตั้งเพิ่มเติมก็ตัวกัน ตัวบันไดข้าง จี อาร์ สวยมาก ติดตั้งเพิ่มเติมก็ตัว คอกเหล็ก Outlander ของรถคันนี้ก็มีบรรทุกบ้างนะคะ แต่อาจจะไม่ได้เยอะนะคะ เพราะคันนี้นะคะใช้งานที่ต่างต่างจังหวัดอ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่ด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังก็ไม่ได้มีติดตั้งอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมนะคะ เพราะว่า มีบันไดข้างอ่าขอโทษมีตัวกันชนท้ายมาให้แล้วนะคะ มีเซ็นเซอร์มาให้แล้ว ตัวกล้องถอยมาให้แล้วนะคะ พร้อมใช้งาน อ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่ภายในกันบ้าง เดี๋ยวพาดูภายในของ เอ่อเกียร์ธรรมดา ภายในก็ไม่ได้มีติดตั้งอะไรเพิ่มเติม ถ้าตัวเกียร์ธรรมดาก็เบาะ เบาะหนังจากโรงงานมาแล้ว ออโต้จะเป็นเบาะผ้า นี่ หากลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจรถกระบะตอนเดียว โฟร์เทค อยู่ตอนนี้มีรถส่งมอบทุกสีทุกเกรดรุ่นนะคะ ของคันนี้ไอซ์จัดโปร อาชีพเกษตรกรผ่อนรายปี นะคะ ถ้าอยากรู้เงื่อนไขในเรื่องของการวางดาวหรือในเรื่องของวันรับรถ เดี๋ยวไอซ์ทิ้งไลน์แล้วก็เบอร์โทรไว้ให้ตรงนี้ สามารถทักเข้ามาสอบถามทางไอซ์ได้สำหรับคลิปนี้ไอซ์ขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า มีรถสวยๆให้ชมอีกแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ